ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่เอามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืน AK มังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้เนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เพิ่งสร้างรหัสเล่นหรือว่าเพิ่งเล่นรหัสใหม่นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาเอาโค้ดในช่องพี่แล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีแต่สกินปืน
Okay.
rare ๆทั้งนั้นเลยนะครับที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆแล้วก็พี่มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับน้องๆก็คือโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2วันเสาร์ที่จะมาถึงนี่นะครับน้องๆแต่วันศุกร์นี่นะครับก็คือโหวตได้ตามใจก่อนนะครับน้องๆก็คืออยากได้อะไรก็รีบบอกมาเลยนะครับน้องๆเพราะว่าวันเสาร์พี่จะยกตัวอย่างไป2อันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับน้องๆก็ไปโหวตอีกทีหนึ่งวันเสาร์นะครับน้องๆแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับสามารถโหวตได้ตามใจก่อนนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไหนนะครับที่มีคนโหวตเยอะสุดแล้วก็คอมเมนต์ไหนนะครับที่มีโหวตแบบว่ามันซ้ำกันสุดนะครับน้องๆพี่ก็จะทำการยกตัวอย่างขึ้นไปวันเสาร์นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวนี้น้องๆเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับแล้วก็สำหรับคนไหนที่เป็น FC อยู่แล้วนะครับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ตัวละคร A หรอกนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้มีแจกด้วยนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับดูคลิปพี่นะครับให้ถึง 15,000 วิวนะครับพี่ก็จะทำการแจกตัวละคร A หลอกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้ตัวละคร A หลอกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเอาโค้ดเราสกินปืนนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่ากิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมสุดสัปดาห์ของโปรลีกเนาะของการแข่งขันโปรลีกนั่นเองนะครับน้องๆก็มาถึงสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่ารอบที่ 6 แล้วนะครับกับสัปดาห์นี้เนาะก็สามารถมาตอบได้แล้วก็สกินปืนถาวรได้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเปิดคลังสินค้า Free Fire นะครับน้องๆก็ลดสูงสุดถึง 80% กันเลยทีเดียวครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็รีบมาเล่นเลยนะครับน้องเพราะว่ามีเพชรไม่ถึงพันก็ได้ไอเทมกลับบ้านแบบคุ้มๆน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นครีมตัวแม่ตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เป็นสายแฟชั่นนะครับก็เล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับน้องก็คือในนั้นมีชุดหลากหลายมากมายนะครับแล้วก็มีของ rare ๆด้วยนะครับน้องไม่ว่าจะเป็น ice wall AK มังกรแล้วก็ฟาร์มาร์ลายการ์ตูนนะครับน้องน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ถือว่าใครที่เป็นสายแฟชั่นหรือว่าใครที่เป็นสายสกินปืนนะครับก็เล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับน้องก็เป็นครีมตัวแม่สังเวียนแห่งสังเวียนสิครีมตัวแม่แห่งสังเวียนนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็คือกิจกรรมโคเคนสีเหลืองของเรานะครับสำหรับน้องคนไหนที่เป็นสายแฟชั่นเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือจะเป็นสไตล์แบบว่าชุดน้องเหมียวหรือเปล่านะครับน้องๆก็มีถึง2ชุดกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับก็คือ 150 ชิ้นนะครับหรือว่า 150 โคเคนนะครับน้องก็จะได้ยกเซตกันเลยทีเดียวเนาะได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ได้ทั้งผู้ชายนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าเราอยากซื้อแยกก็ได้นะครับน้องก็คือ 100 โคเคนเท่านั้นนะครับก็จะได้1ชุดน้องๆไม่ว่าจะเป็นชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับในนั้นก็มีหลากหลายมากมายนะครับน้องๆสำหรับเรื่องชุดเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆหลายคนก็ยังไม่รู้เนาะว่ากิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงนะครับน้องๆก็คือมันจะมีหลากหลายมากมายนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นกิจกรรมของนักคอมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือหนึ่งในใต้ล่านั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้คำตอบนะครับก็ไปเอาจากคลิปที่แล้วของพี่นะครับเพราะว่าพี่อัพคำตอบ5คำถามหรือว่า5คำตอบกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่ยังไม่ได้ก็สามารถกลับไปเอาที่คลิปนั้นได้น้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าใครอยากได้ผนึกคริสตัลนะครับน้องก็ไปติดตามคลิปที่แล้วพี่ได้เนาะหรือว่าไปเอาที่คลิปที่แล้วพี่ได้นะครับน้องๆแล้วก็ใครที่เอาได้แล้วก็หรือว่าได้คำตอบแล้วนะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟในของเราวันนี้นะครับน้องๆก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมเนาะแล้วก็งั้นเราไปต่อที่ Lucky Royale กันดีกว่านะครับน้องๆว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างเนาะใน Lucky Royale นะครับน้องๆหรือว่าร้านค้าของเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าใครที่อยากรู้เนาะว่ามีอะไรอัปเดตมาก็ติดตามคลิปพี่ได้นะครับน้องเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปใน Lucky Royale ก่อนนะครับน้องๆว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับสำหรับ Lucky Royale เนาะน้องๆเนาะอันแรกที่เขาอัปเดตมานะครับน้องก็น่าจะเป็นชุดตัวนี้นะครับก็คือชุดเดิมเอากลับมาขายใหม่นะครับน้องๆก็คือเอากลับมาย้อมแมวขายนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้เนาะใครที่อยากได้ชุดตัวนี้นะครับคือว่าแบบว่าพลาดจากกิจกรรมที่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับน้องก็สามารถมาสุ่มจากกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องก็คือ MP5 ของเรานั่นเองนะครับน้องก็ถือว่าใครที่ยังไม่มี skin นะครับหรือว่ามองหา skin ดีๆนะครับน้องก็คือ skin ตัวนี้ตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับน้องก็คือ damage 2แล้วก็ magazine บวก1แล้วก็ลดความเร็วในการ reload นะครับน้องก็คือลดความเร็วในการ reload ก็ไม่มีผลอะไรนะครับน้องเพราะว่ามันยิงเร็วอยู่แล้วแล้วก็ reload ไวอยู่แล้วนะครับน้องกับ skin ตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาสำหรับสายฟรีนะครับน้องใครที่เป็นสายฟรีอยู่แล้วนะครับก็กิจกรรมตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับก็เหลืออีก 62 วันกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ใช้เหรียญธรรมดามาจกหรือว่ามาสุ่มได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นแฟชั่นของ Lucky Royale นะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่เป็นสายเติมนะครับก็ จะได้ชุดตัวนี้นะครับน้องหรือว่ามาสุ่มชุดตัวนี้ได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะน้องๆเนาะสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับ ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมใน Lucky Royale นั่นเองนะครับน้องก็คืออันที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็น่าจะเป็นชุดเนาะแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนด้วยแล้วก็ชุดต่างๆมากมายนะครับสำหรับในนั้นน้องๆเนาะแล้วก็มาถึงตอนที่น้องๆรอคอยแล้วสำหรับน้องๆก็คือตอนที่พี่จะแจกโค้ดนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่รอเอาโค้ดนะครับก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆก็คือตอนที่พี่จะแจกโค้ดนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็รีบกดไลค์นะครับน้องๆแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดแชร์ก็รีบกดแชร์เลยนะครับให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับว่าช่องของพี่แจกโค้ดจริงแล้วก็แจกของจริงนะครับไม่ใช่ก๊อปอะไรแต่อย่างใดนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอวาร์ปไปตอนหน้าแจกโค้ดเลยแล้วกันนะครับน้องๆแจกโค้ดเลยแล้วกันนะครับน้องๆก็คือ นี่เลยนะครับน้องโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปใส่ได้ในเกมตามปกตินะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยเนาะก็ถือว่าใครที่ติดตามช่องพี่นะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าพี่แจกจริงนะครับน้องสำหรับโค้ดนะครับพี่ไม่ได้โกหกแต่อย่างใดหรือว่าเหมือนช่องอื่นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่ได้โค้ดไปแล้วเนาะก็สามารถเอาไปใส่ได้ตามปกตินะครับน้องๆก็เข้าไปในเกมแล้วก็เข้าไปที่หน้าแจกโค้ดแล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องแต่ไม่ต้องรีบนะครับน้องเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกคนหรือว่าใส่ได้ทุกคนนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูด้วยนะครับว่าพี่ไม่ได้โกหกนะครับน้องนี่นะครับก็ได้จริงๆอย่างนี้เลยนะครับน้องก็คือ custom กัน1กล่องนะครับน้องก็จะเป็นกล่องตัวนี้เลยเนาะก็ถือว่าใครที่ได้นะครับน้องก็มาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าได้ skin ปืนอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวพี่จะมาแจกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับน้องสำหรับช่องพี่นะครับใครที่กดติดตามไว้ก็น่าจะได้โค้ดแบบนี้เรื่อยๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับโค้ดเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เพิ่งสร้างรหัสเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นรหัสใหม่นะครับน้องก็สามารถเข้ามาเอาในช่องพี่ได้แล้วก็ไปใส่แบบนี้ได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าช่องพี่ทำเกี่ยวกับการแจกโค้ดแจก skin ปืนแล้วก็แจกตัวละครด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่เป็น FC อยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับน้องๆว่าช่องพี่ทำจริงแจกจริงนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้หรือว่ายังเพิ่งเข้ามาดูนะครับน้องเป็นคลิปแรกเนาะน้องเนาะพี่ก็ได้แจกโค้ดไปแล้วนะครับน้องเดี๋ยวพี่ขอรายงานกิจกรรมต่อเลยละกันนะครับน้องก็คือกิจกรรมต่อไปก็น่าจะเป็นกิจกรรมในร้านค้านะครับน้องว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตในร้านค้ากันบ้างเนาะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับน้องก็คืออันแรกที่เขาแนะนำมานะครับน้องก็น่าจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับน้องก็เพิ่งเอามาขายนะครับน้องก็คือสุดแล้วหรือว่าครั้งที่แล้วนะครับน้องเขาเอามาแบบสไตล์แบบสุ่มนั่นเองนะครับน้องเนาะให้เราเลือกออก2อันแล้วก็เอามาสุ่มนะครับน้องแต่มาครั้งนี้นะครับมาสไตล์แบบกล่องสุ่มนะครับน้องก็เข้ามาที่ร้านค้าแล้วก็เข้าไปที่ตรงกล่องนะครับน้องก็กล่องหนึ่งอยู่ที่30เพชรเองนะครับก็สามารถไปเลือกสุ่มได้นะครับน้องๆในนั้นก็มีหลากหลายมากมายน้องๆเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าใครที่อยากได้ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับน้องๆก็คือกล่องหนึ่งอยู่ที่30เพชรนะครับน้องๆแล้วก็ในนั้นก็มีหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆมากมายนะครับตัวละครต่างๆมากมายนะครับน้องๆแต่พี่อยากได้สุดก็คือการเลเวล8ตัวนี้นะครับน้องพี่โคตรอยากได้เลยกับการเลเวล8ตัวนี้นะครับก็คือเมื่อเราซื้อตัวละครมาใหม่ปั๊บแล้วก็เราจะได้ เลเวล8ทันทีเลยนะครับน้องก็ถือว่ามันจะเวลตันเลยเนาะสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับก็คือหลายๆคนก็น่าจะอยากได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสตรีมเมอร์หรือว่าใครที่เป็น stream เกมอยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือการ์ดตัวนี้มันสำคัญมากนะครับก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเข้ามาในเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น Lucky Royale หรือว่าร้านค้าแล้วก็ในหน้ากิจกรรมนะครับน้องๆพี่ก็ได้รายงานมาหมดแล้วน้องก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆถ้าวันไหนมีอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่หรือว่าอัปเดตกิจกรรมสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเดี๋ยวพี่จะมารายงานทันทีเลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ตัวละครเอล็อกหรือว่าอยากโหวตอะไรนะครับน้องๆก็คือสามารถโหวตได้ตอนนี้นะครับน้องๆแล้วก็ถ้าถึง 15,000 วิวนะครับก็จะได้ตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมในช่องของพี่เนาะแล้วก็ในส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากเข้า clan นะครับน้องๆพี่เปิดรับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากเข้า clan ของพี่นะครับน้องๆก็คือ clan BB นั่นเองนะครับ แล้วก็ครั้งนี้พี่ไม่ได้เปิดรับเยอะนะครับน้องๆก็คือพี่ต้องการแค่ 5 คนเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจก็ทิ้ง UID ไว้เลยนะครับน้องก็คือทิ้ง UID ไปใต้คอมเมนต์เลยเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่สนใจอยากเข้า clan ของพี่นะครับก็ใน clan ก็มีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นการแจกเพชรหรือว่าแจกอะไรต่างๆมากมายนะครับก็อยู่ใน clan หมดนะครับน้องๆแล้วก็เรื่องโค้ดพี่ก็แจกเหมือนกันนะครับสำหรับคนใน clan นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ clan ของพี่เนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ